ไอ ดี มูลค่า เก้าพันเจ็ดร้อย บาท แต่ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าในคลิปเนี่ยเศษตอนนี้หมดแล้วนะ เพราะว่าเจ้าของ ไอ ดี เอาไปใส่คิดรอ และส่วนของเพชรเนี่ยคือหมดแล้วเช่นเดียวกันนะ หมดสองส่วน ส่วนที่เหลือมีเหมือนเดิมเนาะ ในคลิปเราเป็นเวลร้อยนะครับ อันดับต่อมาก็มีในส่วนของเหรียญนะครับ มีเหรียญเก่าพอสมควรด้วย แต่ว่า ไอ ดี อาจจะมีไม่ครบนะในส่วนของเหรียญนะ เพราะว่ามาแบบขาดๆหายๆเนาะ อันดับต่อมาเราคุยถึง อี เอ็กซ์ ทั้งหมดมีอยู่ เก้า ตัวนะครับ ไอที่ตัวแพงๆเนี่ยมันขาดในส่วนของแชง เท่านั้นเอง อันนี้คือตัวแพงนะแบบสาม สามพันอัพนะ ขาดแค่แชงนะครับ แล้วก็ตัวไม่มีการันตีขาดลูฟี่เสื้อเหลือง ส่วนยามาโตะมีนะครับ เรียกว่ามีตัวหนึ่งไม่มีตัวหนึ่งละกัน แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยมันไม่น่าเกลียดเนาะ แล้วก็ซับทั้งหมดเนี่ยสามารถจัดเจ็ดแท็กได้ตามปกติเลยนะครับ ทั้งสีแดงสีน้ำเงินอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ อ่า แล้วก็สามารถเล่นได้เนาะ เพราะว่ามีทั้งนิกากับคิดรอมันเล่นได้อยู่แล้วอะครับ <laughs> ยังไงมันก็เล่นได้เนาะ เอาละอันดับต่อมาในส่วนของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตามนี้นะ เห็นปะเนี่ยทำเหรียญสีมาแล้วนะครับ ทำเซตของมันมาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนาะ ก็เรียกง่ายๆว่าสามารถ เอาไปใช้งานต่อได้เลย นั่นแหละ เอาละเอาละอ่ะ เป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ เคลียร์นะ เคลียร์นะ ก็ทั้งหมดเนี่ยผมอยากบอกก่อนนะครับว่าใครที่เหมาะสำหรับ ไอ ดี ที่จะเอา ไอ ดี เนี้ยไปปั่นต่อคำแนะนำเดียวเลยครับ คือคนหา ไอ ดี หลัก เท่านั้นเลยตอนเนี้ย หา ไอ ดี หลักนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ คือมันสุดขนาดนี้แล้วอ่ะ เอาจริงๆมันปั่นต่อได้เนาะ แค่เติม เติม challenge หรือเติมอะไรต่อก็คือมันได้อ่ะ เอาง่ายๆมันเป็น ไอ ดี ที่ควร ควรปั่นต่อ <laughs> ผมมองว่ามันขาดแค่ฟี่เสื้อเหลืองที่ไม่มีการันตีอ่ะ แต่เพชรแพงอ่ะมีเกือบหมดขาดแค่แชงหมายความว่าปีหน้าต่ำๆสิบห้า อี เอ็กซ์ คุณมาแน่ๆ เพราะว่ามันมันเหลือแต่แต่ตัวแบบราคาต่ำๆอ่ะ อ่ะ สอง สองพันห้าตัวนึงมียามาโตะใช่ป่ะ แล้วขาดเซตโต้เงี้ยพันแปด อะไรอ่ะ โล โรเจอร์มีเดโอเด้งป่ะ อ่า ประมาณนี้คือมัน มันไม่แพงมากขนาดนั้นอ่ะ ผมเลยมองว่าเฮ้ย ไอ ไอดี มัน มันถือว่าไปได้เลยเว้ย ไอดี นี้ไปได้นะครับ สิ่งที่ต้องทำหลักๆคือแค่ สองสาม ดาวที่มันเป็นหลักๆอะนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไอ ดี ราคา แปดพัน บาท ถ้าหากใครอยากได้ข้อมูล อะไรเพิ่มเติมก็ทักเม้นขอมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งให้แล้วกันนะครับ หากใครที่กำลังต้องการหา ไอ ดี นะครับ เนื่องจากว่าผมมีกลุ่ม ไลน์ที่เป็นกลุ่ม ไลน์ส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เรียกว่าเป็น ไลน์ Open Chat เนาะ ซึ่งทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามาได้ และอาอยากจะหา ไอ ดี เนี่ยมากดที่ขวาบน ขีดสามขีดนะครับ จากนั้นไปที่โน้ต ซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวผมจะหาเอา ไอ ดี อ่ะที่โพสต์ในช่องไปลงตรงนี้ด้วย แต่หากว่า ไอ ดี มันยังไม่ออกเนี่ย คุณเห็นที่ตรงนี้ไหม ไอ ดี สี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยราคาผมจะปรับ ลงเรื่อยๆนะฮะ ก็เอาง่ายว่าจนกว่าจะออกนั่นเอง แต่ว่าอาจจะมี ไอ ดี อื่นๆมาอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเริ่มมีคนมาฝากขาย หากใครอยากหา ไอ ดี แบบไหนก็มาเลื่อนดูในโน้ตตรงนี้แทนก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่หา ไอ ดี โดยผ่านผมเป็นตัวกลางไปเลยนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถดูได้นะครับ โดยมาที่ช่องของผมได้เลย จากนั้นไปที่ playlist นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมจะสร้าง playlist ไว้แล้วเห็นไหมว่าฝากขาย ไอ ดี หลังจากที่เข้ามาดูนะครับ ถ้า ไอ ดี ไหนขายออก แน่นอนครับผมจะเขียนไว้ตรงแรกเลยก่อนที่ฝากขาย ไอ ดี ว่าปิดนะครับปิดการขายหรือว่าออกแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะพิมพ์ว่าออกแล้วนะครับโดยสามารถดูได้ทั้งอ่า YouTube หรือว่าใน ไลน์ ในโน้ตก็ได้เอาที่สะดวกละกันนะครับแต่ว่าในการซื้อขาย ไอ ดี ผมย้ำว่าแนะนำให้ทักที่เพจเท่านั้นโดยเพจเนี่ยอยู่ที่ใต้ description เหตุผลที่ให้ทักเพจเพราะว่าเพจมันปลอมตัวไม่ได้แต่ว่า Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันปลอมตัวได้ดังนั้นเลยอยากให้ทักเพจเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่ากันคนปลอมตัวเท่านั้นเอง